ครับวันนี้เราจะมาซ่อมลู่วิ่งนะครับ ลู่วิ่งออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายนี่แหละครับ ทุ่นมันรู้สึกว่าทุ่นมันมีปัญหานะครับ มันห่อนหลายมันใหม่นะครับ แผงก็ ระเบิดนะครับ แผงระเบิดเราต้องหาซ่อมแผงอีกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้เราจะพากันซ่อมว่าเฮ็ดจังไดนะครับ ทุ่นมันนะครับเนาะทุ่นมันหัวคอมสามสิบสองสี่นะครับ พันจักลองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้พันแปดลองนะครับเนาะพันหมุนซ้ายขวาหมุนซ้ายขวาแบบของ สว่านโรตารี่สองขีดยี่หกนะครับเนาะ ตีตรงอย่างนอหัวค่อม หัวค่อมนะครับเนาะเบิ่งหัวค่อมมันก่อนว่าตีจังไดเนาะครับ ตีหัวค่อมนะครับ หัวค่อมนี่ครับ ซี่ของหัวค่อมซี่ของหัวค่อมนะครับซี่ของหัวค่อมไปตรงกับร่องของแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ช่องที่หนึ่งลงลงหัวอันที่หนึ่งอันที่สองหาง แล้วก็ สันที่สองก็ หัวอันสันที่สองใส่กับหางสันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หางสันที่สองก็มาช่องที่สามนะครับ ว่าเขาว่าแบบนี้พันลงหัวสามครับผมโอเคครับพันไปใส่มือครับพันตามเข็มนาฬิกานะครับเด้อพันแบงมันค่อยตีน้ำหนักพอดีกันครับครับเดี๋ยวเฮามาพันแล้วก็เฮามาประกอบเบิ่งว่า เฮาเทได้บ่ครับเนาะครับโอเคครับเดี๋ยวเอาลวดออกแล้วก็พันก่อนนะครับเนาะครับ จากเราพันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบนะครับ ลองดูว่า จะ ได้ไหมนะครับ พันเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่สิบแปดรอบครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลอง ดูกันครับ เราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ใส่ประกอบมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแต่แผงนะครับ แผงนี้ใช้ไม่ได้ เราต้องซ่อมแผงก่อน แต่เราใช้ ไดโอดไดโอดบิดนะครับไดโอดบิดเข้ากับสสไลด์นะครับ ลอง ดูก่อนว่ามันวิ่งได้ไหมวิ่งได้นะครับ วิ่งได้ เราเร่งขึ้นก็มันจะเร่งก็เร่งตามนะครับ เอาวิ่งเร็วหน่อยนะ ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเรานะครับ ถ้าเรา ถ้าใครเครื่อง ไอ้ลู่วิ่งพังนะครับ พันก็พันได้นะครับ แล้วก็ซ่อมแผงเราก็ต้องซ่อมแผงดูก่อนว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็แปลงนะครับ ให้มันเป็นสิบสี่โวลต์เอ้ยสิบสองโวลต์ไปเลยดีกว่านะครับ เราแปลงได้นะครับผม มันจะได้ไม่เสียยากไม่ต้องไม่มีกล่องให้มันลำบากลำบนนักมากมายนะครับ คือได้แล้วนะครับ พันทุ่นนะครับ พันทุ่นเสร็จเรียบร้อยโอเคนะครับ วิ่งวิ่งเร็วๆก็ได้นะครับ วิ่งเอาวิ่งเร็วๆหน่อยเร็วหน่อย โอ้แก้วโอเคปิด ใช้ได้แน่นอนครับพันทุ่นครับ แต่ว่าแผงยังมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวเราทำแผงก่อนครับ หลังจากเราพันเสร็จเรียบร้อย พอดีแผงมันเสียนะครับ เสียงแผงวงจรใช้ไม่ได้ เราใส่นี่เลยครับนี่ หม้อแปลงไมโครเวฟนะครับ แล้วก็มาดัดแปลงใส่นะครับ ดัดแปลงใส่ก็ ทำเหมือนไฟร้อยสิบอะครับ เอาหม้อแปลง มาพันเป็นรอยไฟร้อยสิบหม้อแปลงนี้มันพันง่ายนะครับเราผ่าออกมันก็ผ่าได้เลยแล้วก็มาใส่ไดโอดบิดสองตัวแล้วก็ใส่ คอนเดนเซอร์ครับคอนเดนเซอร์มาจากตู้ตู้เชื่อมที่ไม่ใช่แล้วนะครับ พวกที่ว่าอะไรเนี่ย สี่ร้อยโวลต์เนี่ยสี่ร้อยโวลต์เจ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครนะครับมารวมกันบวกลบบวกลบพ่วงกันให้เป็นบวกลบสักสามตัวนะครับแล้วเราก็มาพ่วงเข้ากับสายมอเตอร์ มอเตอร์ ดี ซี เรานะครับพ่วงไว้เลยนะครับ ครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราจะลองนะครับสายไฟก็เอาไว้ไว้เหมือนเดิมนะครับเผื่อเรา ซ่อมแผงแล้วก็จะเอามาใส่เหมือนเดิมได้นะครับแต่ว่า ถ้าเมื่อเราซ่อมไม่ได้ยังไม่มี R นะครับตัว R มันตัว R ตัว อาร์ สอง อาร์ สอง สอง แอมป์นะครับมันหาไม่ได้นะ แล้วเราก็ใช้กับหม้อแปลงไมโครเวฟแบบนี้ครับหม้อแปลงไมโครเวฟแบบนี้มาทำ มาพันให้เป็นร้อยสิบนะครับร้อยร้อยโวลต์ร้อยสิบร้อยสิบแล้วก็มาต่อ ต่อพ่วงเส้นเส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่งของหม้อแปลงเข้าไฟตรงนะครับ เส้นหนึ่งของไฟตรงไฟหม้อแปลงเข้าไฟตรงปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็ เส้นหนึ่งของไฟ ของหม้อแปลงก็ไปเข้ากับ แผงไดโอดไดโอดบิดนะครับคำว่า เอ ซี นะครับคำว่า เอ ซี คำว่า เอ ซี แล้วก็ คำว่า เอ ซี เรียบร้อย คำว่า เอ ซี นะครับ นี่ครับ เอ ซี คำว่า เอ ซี และเส้นหนึ่ง เข้าไฟไปหาสวิตช์นะครับเข้าไฟขึ้นไปหาสวิตช์นี้นะครับ ครับเข้าเข้าไฟเข้าสายไฟเข้าขึ้นมาหาสวิตช์สวิตช์นะครับผม แล้วก็ ส่วน ไฟตรงเส้นหนึ่งก็วิ่งมาเข้า หม้อแปลงเราเลยนะครับผม จากนั้นเรามันมันก็พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บหม้อแปลงมันจะทำงานนะครับ ทำงานแปลงมาก็มาเป็นบวกเป็นลบนะครับเข้ากับ มอเตอร์ ดี ซี เรานะครับและเราก็ใช้คอนเดนเซอร์ที่เรา คอนเดนเซอร์ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครคอนเดนเซอร์ของ ดี ซี นะครับของพวกตู้เชื่อมพวกนี้ครับมาใส่แล้วเราเราก็มาพ่วงกับสายมอเตอร์ ดี ซี ไว้บวกบวกบวกก็บวกลบก็ลบนะครับเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ผ่านเข้าไปไดโอดสองตัวนะครับมันจะได้ทนไม่ร้อนนะครับคราวนี้เราจะลองดูว่ามันได้ไหมครับใช้หม้อแปลงตัวนี้นะครับแทนนะครับผม หม้อแปลงตัวนี้ใช้ใช้ได้หลายอย่างนะครับทำที่ชาร์จแบตเตอรี่ทำพวก ใช้กับ สว่านแบตเตอรี่ที่แบตพังแล้วก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ดีมากครับหม้อแปลงพวกนี้ดีมากมันพันง่ายนะครับมันปาดออกแล้วไม่ไม่ไม่ต้องเสียบปาดออกแล้วก็เราก็ รัดให้แน่นแล้วก็เชื่อมเลยนะครับผมตอนนี้มันเสร็จแล้วเราจะลองดู ว่าลู่วิ่งที่เราแปลงแผงมันเสียนะครับแผง แผงคอมพิวเตอร์แผงนี่ครับแผงควบคุมตัวนี้นะครับแผงควบคุมตัวนี้เสียนะครับ ถ้ามันเสียหาไม่ได้เราก็ใช้ไม่ได้เปล่าประโยชน์เราลองมาทำอย่างนี้ดูนะครับใครอยากจะทำใครอยากจะลองทำก็ลองทำดูนะครับใช้ก็ระบบ ดี ซี ครับผม ครับเราจะลองดูนะครับเราก็เสียบปลั๊กไฟบ้านเรานะครับแล้วก็เราก็ไม่เสียบกดสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับโอเคครับมี overload เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ครับเราก็ขึ้นไปยืนนะครับ ขึ้นไปยืนปุ๊บครับ สวิตช์เราก็ใช้สวิตช์ธรรมดา ครับ ถ้าวิ่งวิ่งเดินก็ได้นะครับเดินก็ได้ถ้าวิ่งเร็วมันก็จะเร็วนะครับผม ดีนะครับเพราะว่า เราเดินมันก็จะเดินให้นะครับผม ครับ มอเตอร์ ดี ซี รับประกันได้ไม่ไหม้ครับผม รับรองไม่ไหม้ครับเพราะเรา เพราะมอเตอร์ ดี ซี มันโหลดได้นะครับผม เราวิ่งเร็วมันก็จะเร็วนะครับผม เครื่องออกกำลังกายใช้ได้แน่นอนครับผม ใช้ได้แน่นอนครับ ครับ มันไม่ร้อนนะครับผม มอเตอร์เราวิ่งนานตั้งผมจะวิ่งสักชั่วโมงหนึ่งครับผม ครับหม้อแปลงไมโครเวฟก็มีประโยชน์นะครับถ้าเราใช้ เอามาทำให้มีประโยชน์ครับนี่ ใส่กับลู่วิ่งนะครับ ลองดูนะครับ หม้อแปลงไมโครเวฟมีประโยชน์มากมายครับผม สำหรับคลิปนี้ใครอยากจะทำแบบนี้ ก็ลองเข้าไปดูในช่องอีสานพาซ่อมมนต์แสนแก่นสอนดูนะครับ ลู่วิ่ง หม้อแปลงไมโครเวฟแทน